มาหารเศษส่วนกันนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่1นะครับ จะอยู่ในหน้าที่39นะครับนักเรียน ให้นักเรียนหารจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน สำหรับข้อที่1 9หารกับเศษ1ส่วน3นะครับ หลักการหารนักเรียนเราจะมีการนำในเรื่องของการ คูณเข้ามาร่วมด้วยนะครับเรามาดูกัน วิธีทำนะครับ9หาร เศษ1ส่วน3นะครับ เท่ากับ9นะครับนักเรียน9มีส่วนเป็นอะไรครับ9มีส่วนเป็น1ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับดูดีๆนักเรียนเปลี่ยนหารให้เป็นเครื่องหมายคูณครับนักเรียน แต่พอเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ ตัวหารนักเรียนเศษ1ส่วน3มันจะกลับนักเรียน มันจะกลายเป็นส่วนกลับนะครับ ส่วนกลับของเศษ1ส่วน3คืออะไรครับ เศษ3ส่วน1ครับเราก็มาแทนลงไปในนี้เลย เห็นไหมนักเรียน เศษ1ส่วน3ส่วนกลับของเศษ1ส่วน3ก็คือเศษ3ส่วน1เราก็นำ ไปคูณกับ9นักเรียน สังเกตไหมครับว่ามีส่วนเป็น1คือจำนวนนับนะครับ9คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ9 3 27 1คูณ1ก็ได้1ตอบเท่าไหร่ครับ27นักเรียนไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับถ้ามีส่วนเป็น1คือเป็นจำนวนนับนะครับแสดงว่าเศษส่วนนั้นคือจำนวนนับจากนั้นเราก็ตอบยากไหมนักเรียน ไม่ยากนะครับก็คือ แทนที่เราจะหารตั้งหารนะครับจะเป็นหารสั้นหารยาวเราไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะใช้การคูณเข้ามาประยุกต์ร่วมด้วยก็คือหลักการหารสรุปนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษหรือเราจะเรียกว่าส่วนกลับก็ได้ครับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ1ส่วน3คือเศษ3ส่วน1จากนั้นเราก็นำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนแล้วก็ตอบนะครับ ตอบ27เราจะใช้หลักการคูณเศษส่วนเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อที่2กันนักเรียน ข้อที่2นะครับ12หารกับเศษ3ส่วน4นะครับวิธีทำ12หาร เศษ3ส่วน4นะครับหลักการเดียวกันนะครับตัวตั้งเหมือนเดิมนักเรียน ตัวตั้ง12มีส่วนเป็น1ใช่ไหมครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณครับนักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณจากนั้นเราก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษเศษ3ส่วน4ส่วนกลับมันก็คืออะไรครับ ก็คือเศษ4ส่วน3เราก็ไปแทนค่าลงไปนะครับ คูณกับเศษ4ส่วน3นักเรียนดูนะครับเข้าสู่กระบวนการคูณเศษส่วนจำได้ไหมครับว่าการคูณเราตัดทอนได้ไหมครับการคูณตัดทอนได้ตามแนวอะไรครับ ตามแนวเฉียงตามแนวเฉียงแล้วก็ตามแนวตั้งใช่ไหมครับหรือแนวตรงที่เรามาดู3กับ12ตัดกันได้ไหมครับตัดได้ใช่ไหมครับเรานำ3ไปตัด12ได้เลยก็จะได้อะไรครับ3 1เป็น3 3หาร12ได้อะไรครับ3 4การตัดคือการหารใช่ไหมนักเรียน ตัวนี้ครูใช้3หาร นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็สรุปครับว่า ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะครับ12ถูกตัดเหลือ4เราก็นำ4คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ12 1คูณ1ก็เป็น1เศษ12ส่วน1ก็มีค่าเป็นอะไรนั่นเองเป็น12คือจำนวนนับนักเรียนจะไปตอบเป็น11เศษ1ส่วน1นะครับตัวนี้เราตอบเลยนะครับตอบ12เลย เป็นครับ2ตัวอย่างแล้วนะครับยากไหมครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับถ้าเราคูณได้ นะครับเราก็ต้องหารได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในข้อที่3คือบางคนมองแล้วยังงงครับนักเรียน ยังงงงั้นเรามาดูตัวอย่างข้อที่3อาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ3หารกับ เศษ5ส่วน9นะครับ ก็จะเท่ากับ3เป็นตัวตั้งตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครูเขียน3ส่วน1ไว้เพราะว่าเราจะรู้ว่าถ้าเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนจะมีส่วนเป็นอะไรนะครับหารเราจะเปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายเลยครับ เป็นเครื่องหมายคูณนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณจากนั้นเราต้องกลับตัวนี้ใช่ไหมครับ ส่วนกลับของเขาคืออะไรครับ ส่วนกลับของเศษ5ส่วน9ก็คือเศษอะไรครับ เศษ9ส่วน5เห็นไหมนักเรียน แทนลงไปถ้าเราไปเขียนเป็นเศษ5ส่วน9เหมือนเดิมก็แสดงว่าหารกับคูณมันมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ นักเรียนดูแต่ในความเป็นจริงแล้วหารกับคูณไม่เท่ากันนะครับ ตัดทอนครูใช้หมึกคนละสีนะครับ อ๋อตัวนี้ตัดได้ไหมครับ ตัดไม่ได้นะครับไม่มีอะไรตัดได้เห็นไหมครับแนวเฉียงมีอะไรตัด3กับ5ได้ไหมไม่ได้1กับ9มีอะไรตัดได้ไหมอย่าเอา1ไปตัดกับ9นะครับไม่ได้นะครับการตัดคือการหารจากนั้นเรานำตัวเศษคูณตัวเศษนำตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยครับ3คูณ9ได้อะไรครับ27 1คูณ5เป็นอะไรครับ5เป็นอะไรนักเรียนเศษเกินถ้าเศษเกินเราทำเป็นจำนวนคละโดยคิดยังไงครับให้นำ27หารด้วย5 5อะไรเป็น27หรือใกล้เคียงครับ 5 5 25เศษเท่าไหร่เอ่ย เศษ2จากนั้นเราตอบเป็นจำนวนคละได้เลยครับ5เศษ2ส่วนเท่าไหร่ครับส่วน5นั่นเอง จากนั้นนักเรียนก็ตอบครับ เป็นนักเรียนครับการหารไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับมีการ เปลี่ยนโจทย์เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษแล้วก็ตัดทอนถ้าตัดทอนไม่ได้เราก็จับคูณกันเลยนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในข้อที่4กันครับนักเรียน10นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะส่วนมากแล้วนักเรียนเวลานักเรียนคูณเศษส่วนนักเรียนคำตอบที่ได้มักจะไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแสดงว่านักเรียนต้องหาจำนวนหรือตัวเลขมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมครับ เข้าสู่กระบวนการคิดเลย10ถ้าจะเขียนเป็นเศษส่วนก็10ส่วน1เปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณจากนั้นส่วนกลับของเศษ6ส่วน7เป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือเศษ7ส่วนเท่าไหร่ครับ6ให้นำมาเขียนลงตรงนี้เป็นเศษ7ส่วน6เวลานักเรียนทำนักเรียนไม่ต้องเขียนส่วนกลับตรงนี้ก็ได้นะครับเขียนตรงส่วนนี้เลยก็ได้แต่อันนี้ครูทำให้ดูนะครับจากนั้นนักเรียนก็ลองดูว่า มีอะไรที่หาร10กับ6ได้ไหมครับ10กับ6ใช้อะไรหารครับ ใช้2หารได้ใช่ไหมครับนี่ไงครับ2หาร6ได้เลยครับ2 3 6 2หาร10ได้2 50เห็นไหมครับครูใช้2ไปตัด6และตัด10ใช่ไหมเอ่ยจากนั้นนะครับนักเรียนก็ นำเศษกับเศษมาคูณกันนะครับ10ถูกตัดไปแล้วจะเหลือ5 5คูณ7เป็นเท่าไหร่ครับ5 7 35 1คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ3จากนั้นให้เราทำเป็นจำนวนคละโดย ใครจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะครับการทำเป็นจำนวนคละ3 1เป็น3ลบกันเหลือ0ชัก5ลงมา3 1เป็น3ใช่ไหมครับลบกันเหลือ2หรือ31เป็น33เศษ2ใช่ไหมเอ่ยจากนั้นอันนี้คือครูใช้การคิดแบบตั้งหารให้ดูนะครับ ต่อไปเราก็ตอบเป็นจำนวนคละคือ11เศษเท่าไหร่ครับ เศษ2ส่วนด้วยอะไรครับ3เห็นไหมนักเรียน ยากไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าฝึกฝนทำบ่อยๆนักเรียนจะสามารถทำได้นะครับตอบ11เศษเท่าไหร่ครับ เศษ2ส่วน3นั่นเองยากไหมนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ สรุปนะครับนักเรียน หลักการหารเศษส่วนกับจำนวนนับตัวนี้จะเป็นจำนวนนับหารกับเศษส่วนนะครับ ตัวตั้งที่เป็นจำนวนนับก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมครับตั้งไว้เหมือนเดิมแต่ครูเขียนส่วนให้เป็น1นะครับมีส่วนเป็น1คูณเปลี่ยนหารนะครับเห็นไหมหารจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นเครื่องหมายเลยครับเครื่องหมายคูณจากนั้นพอเราเปลี่ยนหารเป็นคูณเสร็จเราก็ต้องกลับเศษกับส่วนใช่ไหมเอ่ยส่วนกลับของเศษ6ส่วน7ก็คือเศษ7ส่วนเท่าไหร่ครับ6จากนั้นเข้าสู่กระบวนการ หาคำตอบนะครับหรือสำหรับคนที่จะไม่ใช้วิธีการตัดทอนทำอย่างไรครับเราก็นำ10กับ7มาคูณกันใช่ไหมครับทั้งหมดส่วนด้วย1คูณกับเท่าไหร่6จากนั้นเราก็ได้เศษ70ส่วนเท่าไหร่ครับ6ทีนี้เราก็ต้องหาตัวมาหารนักเรียนเราใช้2ไปหาร เห็นไหมครับ70หาร2เราจะได้35 2หารด้วย6 2หาร6จะได้อะไรครับ3เห็นไหมคำตอบก็จะเท่ากัน31เป็น33เศษ2ส่วน3เราเลือกเอาว่าเราจะใช้วิธีใดนะครับเอาวิธีที่เราถนัดที่สุดก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ